เป็นไงบ้างครับฉากเมื่อกี้
เขินครับ เขินครับผม
ไม่มีทำไมไม่ถือครับ
อ่ะ ก๊อตกับบาส ฉากฉากจบของเรานี่กี่เทคตอนที่มันแบบ
กี่เทคนะ
ที่มันเงียบ
เงียบ กี่เทคนะ ห้า
ห้าเทค
ง่ายๆก็คือจูบกันประมาณห้ารอบครับ
ห้ารอบ แล้วเป็นการจูบกันที่นานพอสมควร
ใช่ครับ
เออถือว่าโอเค นะฮะ
ฮะ เดี๋ยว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 
เกรงใจพ่อแม่น้องบาสเขาหน่อย พ่อแม่เขามาด้วย งั้นเราให้บาสเป็นคนเริ่ม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นได้ข่าวว่าซีซั่นต่อไปคู่คุณจัดหนักเลยเหรอ
ก็ ก็น่าจะหนักอยู่นะครับผม
สุดท้ายพี่ก็ไม่มีอะไรจะบอกพี่แค่อยากจะบอกว่าในหลายๆครั้งความผิดพลาดก็ก่อให้เกิดความรัก
ครับพี่
แล้วความรักดีมันมักจะมีข้อผิดพลาดเสมอนะครับอยากรู้ว่าคู่เขาจะเป็นไงติดตามซีซั่นหน้ามันหนักขนาดไหนคู่ของเราเนี่ย
ครับ โอ้โหเรียกได้ว่าเผ็ดมันเวอร์นะครับผม ผม
เจ็บด้วยครับ
เจ็บด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บใจครับ เจ็บใจ
เจ็บอ๋อ
เจ็บใจ
โอ้พูดซะใจหายแวบเจ็บเจ็บด้วยคือเจ็บใจ
ใช่ครับ
แสดงว่าอาจจะมีเรื่องของกรณีของความรักสามเศร้า
ก็เป็นเรื่องแบบว่าความผิดหวังความไม่สมหวังอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหนะฮะก็ต้องติดตามนะซีซั่นสองใครจะดูบ้างซีซั่นสอง ดูเลยใช่ไหม นะฮะ ส่วนคู่ของคิมคอปตรงเราชอบคิมเขาแล้วใช่ไหม ฮะ เราชอบคิมเขาแล้วใช่ไหม ฮะ
ขอ
เขาถามฮะ
ขอคำถามอีกรอบครับ
เราอะชอบคิมเขาแล้วใช่ไหม
อ๋อ นี่ก็ถามเคาน์เตอร์
ในเรื่องอะ
อ๋อ ถามว่าผมชอบพี่คิมแล้วใช่ไหม
เออ ก็เห็นในเรื่องตรงสรุปเขาก็ลุกอย่างเดียวไงเขาก็จะจีบอย่างเดียวสรุปเราชอบเขาแล้วใช่ไหมล่ะ อ่ะเอาในตัวละครเนี่ยเราชอบเขาแล้วใช่ไหม
มีใจให้แล้วครับผม
อ๋อแล้วตัวจริงอ่ะ อ่ะจับลักกี้ดอดีกว่าเว้ย โอเค วันนี้ครับเรามีของรางวัลพิเศษด้วยนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเป็นของรางวัลนะครับจาก Motif Village นะครับซึ่งเป็นของรางวัลชิ้นพิเศษมากมอบให้กับแฟนละครเรื่องนี้นะครับเดือนเกี้ยวเดือนนะครับซึ่งแฟนซีรีส์เรื่องนี้สิ่งที่คุณจะได้ไปครับเป็น ลายเซ็นนะครับของนักเขียนนะครับแล้วก็นักแสดงด้วยรวมถึงรูปนี้ที่อยู่ในห้องของน้องบาสนะครับหรือว่าวายโยนี่นะครับมีลายเซ็นด้วยเราจะมอบให้คุณไปด้วยนะฮะขออนุญาตให้ หมอป่าและกันเป็นคนจับนะครับ
ครับ
เชิญเลยนะครับหนึ่งผู้โชคดีนะฮะอยู่ในงานเท่านั้น อยู่ในงานเท่านั้น มาเลย
ดวงเนี่ยไม่เคยได้อะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น อย่างเงี้ยไม่มี
น้องน้องน้องใจเย็น
และผู้โชคดีของเราครับที่ได้รับรางวัลนี้จากโมทีฟนะฮะโซน บีหนึ่งครับ อยู่ไหนอยู่ไหน แถว P โปแลนด์ ที่นั่ง สิบเอ็ด ครับ
โห
เชิญเลยครับกรี๊ดอย่างเดียวไม่ได้ เชิญบนเวทีเลย
บ้านบาส
โชคดีมากเลยครับปรบมือให้ผู้โชคดีของเราเลยแล้ว รับของรางวัลเลยนะฮะ
ใส่ใส่เสื้อบาสใส่หมวกใส่หมวกก๊อต
เสื้อสวยนะครับเสื้อสวย เสื้อสวย
อ่ะเดี๋ยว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 หนูยืนตรงกลางกับ กับพี่ก๊อตเลยอ่ะแล้วก็เราได้ประกบข้างทั้งหมดโอเค อ่ะถ่ายรูปนิดนึงนะครับ ชิดหน่อยชิดกันหน่อยชิดหน่อยเต้เขาหน่อยเต้เขาหน่อยโอเค
เออหมวกสวยหมวกสวย
มีหมวกกันหรือยังครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขายตรงอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ครับผมไหนๆก็ใส่มาแล้ว หมวกเป็นไงครับใส่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะฮะ
ร้านชื่ออะไรครับร้านชื่ออะไรครับ
เพราะ โอ้ขอบคุณครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ จี Store ครับ
ใช่
เออ
หมวก
อ่ะ
หมวกก็สวย เสื้อก็สวยนะครับ
ใครยังไม่มีหมวกถามแฟนคลับพี่ก๊อตใครยังไม่มีเสื้อแถมแฟนคลับพี่บาสแล้วกัน นะฮะโอเคเอาปรบมือผู้โชคดีแล้ว ให้ด้วยเลยครับให้ด้วยเลย นะฮะ โอเค แน่นอนครับวันนี้แฟนมีตของเราถือว่าเป็นแฟนมีตครั้งแรกแต่มีความประทับใจ ต้องติดตามกันนะครับเพื่อให้เรตติ้งของเราเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะฮะสี่ทุ่ม อี พี สุดท้ายสำหรับ ภาคแรกและภาคต่อไปก็จะกลับมาอีกวันนี้พวกคุณมีความสุขมากอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับครับ
ก็ อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับพวกเราทั้งหกคนประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงพวกเราทุกคนเนี่ย รักทุกคนในที่นี้มากๆเลยนะครับครับ
ครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เราเริ่ม casting แล้วจนถึงตอนนี้ ครับตื้นตันใจครับขอบคุณมากครับรักทุกคนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ข้างหลังคืออะไรอ่ะ
ฮะ
เกิดอะไรผิดพลาด